วิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรี ร่วมกับ ธนาคารออมสิน สวัสดีค่ะ พวกเรา ทีมอิเล็กการ สโลแกนของทีมกล้าคิดกล้าทำ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ VTR รายงานผลสัมฤทธิ์ในโครงการออมสินอาชีวสร้างอาชีพสู่ชุมชน หลักสูตรการอบรม ช่างติดตั้งจานดาวเทียม ทางทีมอิเล็กการได้จัดอบรม ณ ชุมชนตำบลบ้านหัวกรวด อำเภอท่าล้อ จังหวัดกาญจนบุรี จากการลงพื้นที่พบว่า ชุมชนตำบลบ้านหัวกรวด ต้องการศึกษาการติดตั้งจานดาวเทียม และทีวีดิจิตอลเพื่อสร้างอาชีพ แต่ขาดความรู้และทักษะ ในด้านช่างอิเล็กทรอนิกส์ ทีมของเราจึงเข้าร่วมโครงการ เพื่อจัดอบรมหลักสูตรช่างติดตั้งจานดาวเทียม และทีวีดิจิตอลให้กับสมาชิกในชุมชน โดยการอบรมแบ่งเป็น 4 วัน รวม 30 ชั่วโมง จัดอบรมตั้งแต่วันที่ 1-2 มิถุนายน และวันที่ 8-9 มิถุนายน วันที่ 1 ทดสอบก่อนการอบรม ทฤษฎีการติดตั้งทีวีดิจิตอล การทำงานชุดรับสัญญาณดาวเทียมย่านต่างๆ และเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือ วันที่ 2 การใช้เครื่องมือต่างๆ ในงานติดตั้งจานรับสัญญาณดาวเทียม และติดตั้งจานรับสัญญาณดาวเทียม C-band พร้อมทดสอบความแรงของสัญญาณ วันที่ 3 ติดตั้งจานรับสัญญาณดาวเทียม KU band และแบบ Duo Band ติดตั้งทีวีดิจิตอลพร้อมทดสอบความแรงของสัญญาณ วันที่ 4 ทดสอบหลังจากการอบรม ทฤษฎีและปฏิบัติ มอบเกียรติบัตรให้ผู้เข้าอบรม พร้อมมอบเครื่องมือและอุปกรณ์ให้กับชุมชน และมอบของรางวัลให้กับผู้ที่ทำคะแนนได้สูงสุด 1 นายสุเนศ ยิ้มละไม้ 2 นางสาวจันทิมา กาญจนพวงแก้ว 3 นายสุภากร พ้นภัย 4 นายจิรพัฒน์ ชมบุญ 5 นายชัดชัย ตั้งการุณจิต
นี่ไงกับการอบรมนี้ครับ
เอา
ความรู้สึกไงครับ
ได้ความ ได้ความรู้สนุกดีครับได้แบบอะไรที่เราไม่เคยรู้ครับ
นี้นี่เองพี่คิดว่าจะสามารถนำความรู้นี้ไปใช้ยังไงได้บ้างครับ
อันเหมือนว่าบ้านเราเหมือนไออันเนี้ยเหมือนเสียแล้วเราซ่อมเองได้ครับแบบเบื้องต้น
คิดยังไงกับการอบรม ที่ผ่านมา4 วันนี้
ก็ดีนะคะ การอบรมดีนะ ให้ความรู้พี่ด้วย แล้วก็ทุกคนที่มาอบรมด้วยนะคะ แล้วก็จะไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ไง ถ้าที่บ้านเราพังก็ซ่อมได้ โอเค
คือปรับใช้ในชีวิตประจำวันนี้เลย
ใช่ ถ้าเหมือนว่าบางทีถ้าพี่ตกงานเนี่ย พี่ก็เอาไปใช้เป็นอาชีพพี่ได้ไง
อ๋อมีเกียรติบัตรเราด้วยเอาไป ประกอบอาชีพ เป็นใบประกอบอาชีพได้ครับ
จ้า
อ๋อขอบคุณมากครับ